สวัสดีค่ะ OIC Report วันนี้คุณกำลังอยู่กับแกรนพันรสด้วยเสียงกล่าว
กิ่งเหมือนแพรพานบุตรค่ะ
และฟลุคพัชระธรรมมนครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วยังไงคะ
ลืมหมดค่ะ
เพิ่งรู้กลางคืนเงียบงัน และทำให้ใจ คนทั้งคนสั่น ได้สักเท่าไหร ฉันเห็นเรื่องเราทุกตอน ภาพเธอวันนั้น มันเฝ้าคอยย้อนมาทำร้าย เปิดไฟทุกดวงไว้แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกรา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม
ลืมหมดค่ะ วันนี้ค่ะเราทั้งสามคนค่ะก็ มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของอัลบั้ม The Star 5 มาอัปเดตกันใช่ไหมคะนั่นก็คือ
แกรนด์ด้วยเสียงกล่าวค่ะ
ถูกต้องค่ะแพรพนบุตร นะคะนั่นก็คือซิงเกิลของพี่สิงโตและพี่
ใช่แล้วค่ะและสำหรับเพลงแรกนะคะนั่นก็คือเพลงของน้องสิงโตนั่นเองนะคะชื่อเพลงว่า
เพลงนี้ครับ
นั่นคือเพลงนี้นะคะเป็นเพลงแบบว่าแนวป๊อปร็อกนะคะสดใสร่าเริงตามสไตล์เด็กม.ปลายนะคะเป็นเรื่องราวของว่าความรักในชีวิต
และส่วนอีกเพลงนึงครับของดิวเดอะสตาร์นะครับผมดิวเดอะสตาร์นะครับย้ำดีๆนะครับเพลงนี้ก็มีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไปฟังเลยครับกับเพลงกลัวความมืดครับ
ออกแนวเซิร์ฟครับพี่เต็มครับ
นี่คือแผลครับนี่ที่บ้านด้วยกันที่เต้นอย่างนี้กันตลอดเลย
ใช่ครับ
ไม่อยากชอบเต้นแล้ว
บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ แต่ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้พบกันที่บน